พวกเธอ วิ่งลงจากห้องใต้หลังคาด้วยหัวใจที่เต้นรัว ความหนาวเย็นจากที่นั่นยังคงเกาะกุมร่างกายจนรู้สึกเสียวสันหลัง ดาวคว้ามือมิลินแน่น ดวงตาของเธอ ยังคงฉายแววหวาดหวั่นขณะที่แป้งตัวสั่นราวกับใบไม้ไหว เมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ แป้งพูดด้วยเสียงแหบพร่า ริมฝีปากของเธอซีดเผือด มิลินหันกลับไปมองประตูห้องใต้หลังคาอีกครั้ง ตอนนี้มันปิดสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพยายามตั้งสติและทบทวนทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น เสียงกระซิบ เงาลึกลับ เด็กหญิงในชุดเก่า และข้อความในกระดาษเก่า เธอบอกให้ช่วย มิลินพึมพำเบาๆ ก่อนจะหันไปหาเพื่อนทั้งสองคน ฉันว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเธอแน่ๆ ดาวกลืนน้ำลาย เราต้องบอกครูหรือคนอื่นไหม ไม่ มิลินสวนขึ้นมาทันที ถ้าเราบอกพวกเขา พวกเขาคงหาว่าเราคิดไปเอง หรือไม่ก็ห้ามเรายุ่งกับเรื่องนี้แน่ๆ แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าเราไม่ช่วย มันอาจเกิดเรื่องที่แย่กว่านี้ก็ได้ แป้งกัดริมฝีปากตัวเองอย่างลังเล แล้วเราจะช่วยยังไง มิลินหันไปหยิบกระดาษที่ได้จากกล่องไม้เก่า เธอค่อยๆคลี่มันออกมา และพยายามอ่านตัวหนังสือซีดจาง หากเธออ่านสิ่งนี้ได้ โปรดเถอะปลดปล่อยฉัน คำพูดของเด็กผู้หญิงในเงามืด สะท้อนในหัวของมิลิน เธอสูดลมหายใจลึกๆ ฉันว่าคำตอบน่าจะอยู่ในจดหมายนี้ เราต้องหาให้ได้ว่ามันหมายถึงอะไร ดาวพยักหน้า แม้ว่าจะยังมี ความหวาดกลัว แต่ความอยากรู้ ก็เริ่มเข้ามาแทนที่ แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนล่ะ มิลินเงยหน้าขึ้น มองหน้าเพื่อนทั้งสองคน พวกเธอจำได้ไหมกล่องไม้นี้ เราพบมันที่อาคาร เก่าใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่สนามหลังโรงเรียน บางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับบางอย่างที่นั่นก็ได้ ทั้งสามมองหน้ากัน ก่อนจะตัดสินใจตรงไปยังสนามหลังโรงเรียนทันที ท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดสนิท ราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสว่างเป็นเสี้ยวเท่านั้น ที่ช่วยนำทาง เมื่อพวกเธอมาถึงต้นไม้ใหญ่ ลมเย็นๆก็พัดผ่านไป ทำให้เกิดเสียงกระซิบแผ่วเบา พวกเธอมองหน้ากัน ก่อนที่มิลินจะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ มือของเธอลูบไปตามผิวเปลือกไม้ที่หยาบกร้าน แล้วเธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ตรงนี้เหมือนมีรอยขีดเขียนอะไรบางอย่าง มิลินพูดขึ้น ดาวและแป้งรีบเข้ามามองใกล้ๆ ร่องรอยนั้นดูคล้ายตัวอักษรที่ถูกสลักไว้ แต่เก่าจนแทบมองไม่ออก มิลินพยายามเพ่งสายตาก่อนจะอ่านออกมาได้ทีละคำ ที่นี่เป็นที่ฝังเธอ ทั้งสามคนตัวแข็งทื่อ ความเงียบปกคลุมรอบตัวราวกับโลกหยุดหมุน สายลมที่เคยพัดกลับกลายเป็นความเย็นเฉียบที่ชวนขนหัวลุก หมายความว่าไง แป้งกระซิบเสียงสั่น ก่อนที่ใครจะตอบได้ จู่ๆ เสียงแหลมเล็กก็แว่วขึ้นมาจากด้านหลังพวกเธอ อย่าค้นหา พวกเธอหันควับไปทันที และภาพที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เด็กหญิงในชุดกระโปรงเก่าๆ ยืนอยู่ใต้เงาต้นไม้ ดวงตาว่างเปล่าของเธอสะท้อนแสงจันทร์อย่างน่าขนลุก อย่าค้นหา เธอพูดอีกครั้ง คราวนี้เสียงของเธอสั่นสะเทือนราวกับร้องขอ มันจะตื่นขึ้น ก่อนที่พวกเธอจะเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร ดาวเอ่ยขึ้น ก่อนที่พื้นดินใต้ต้นไม้ก็เริ่มสั่นสะเทือน ราวกับบางสิ่งกำลังจะตื่นจากการหลับไหล อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุกตื่นเต้นแค่ไหน พูดคุยกันได้นะคะ